ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็น มื้อสันวันดีครับ ผมซื้อส้มเขียวหวาน ซื้อข้าวผัด ซื้อน้ำแดง มาถวายบูชาแม่ย่านางรถผม เพื่อนๆเชื่อไหมว่าผมใช้รถคันนี้ แปด ปีถึง เก้า ปี ผมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคอยดูนะว่าเลขทะเบียนรถผมเป็นเลขอะไร เพื่อนๆคอยดูนะ เพราะเลขทะเบียนรถผม เป็นเลขมงคลครับ เพื่อนๆเชื่อเรื่องตัวเลขไหมครับเพื่อนๆ เป็นเลขมงคลครับ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าวันที่หนึ่ง งวดที่จะถึง จะออกเลขทะเบียนรถผม